Wolf in Sheep.
ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่ทำให้ art มันป๊อปครับ เราอยู่ในรายการ Art History วันนี้นะครับจะกลับมาคุยถึงช่างภาพญี่ปุ่น นะแต่ว่าจะเป็นช่างภาพญี่ปุ่นแบบคลาสสิกเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยคลาสสิกแต่เขาเคยเป็น New Wave มาก่อนมีบทบาทอย่างมากถ้าเกิดเอ่ยชื่อไดโดะโมริยาม่าอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็รู้จักนะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่เราพูดถึงได้กลุ่มที่โมริยาม่าอยู่เนี่ยเราเรียกว่ากลุ่ม Provoke ใช่ไหมถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักก็เช่นกันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ กลุ่ม Provoke เนี่ยอธิบายคร่าวๆ remind สั้นๆก็คือเป็นกลุ่ม New Wave ที่เอ่ออยู่ช่วงหลังสงครามโลกเราเรียกว่า post war นะกลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ anti วัฒนธรรมทางตะวันตกที่เข้ามากลบวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขาก็เลยทำงาน contemporary photography ในการที่จะต่อต้านรูปแบบของมันเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบที่แตกต่างไปจากขนบเดิมของการถ่ายภาพเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นกลุ่มที่แหกขนบซึ่งเราอาจจะเล่าไปบางคนแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้มีอีกหลายคน วันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะ ซึ่งน่าสนใจนั่นก็คือ Takuma Nakahira นั่นเองครับนาคาฮิระเนี่ยนะครับเกิดในปี หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ แล้วก็ทางบ้านเนี่ยก็มีฐานะปานกลางเรียกว่าใช้ได้ทีเดียว เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ไปเรียนใน มหาลัยโตเกียวแผนกอินเตอร์ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะสมัยก่อนก็เรียกง่ายๆสมัยนี้เทียบกับสมัยนี้ก็คือแผนกอินเตอร์นะ จบในสาขาเอกภาษาสเปนที่ดู <laughs> คือจริงๆแล้วจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบกวี ก็อาจจะเกี่ยวตรงนั้นความเป็นกวีแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเขายังสนใจเรื่องการเมืองนะเขาก็จะเป็น activist เพราะฉะนั้นงาน art ของเขาเนี่ยช่วงแรกมันจะไม่เกี่ยวกับ photography สักเท่าไหร่ไม่ใช่เท่าไหร่อ่ะคือไม่เกี่ยว เขาทำงานเรียกว่าทำงานศิลปะในเชิงกวี แล้วก็ ในเชิงที่พูดถึงโครงสร้างทางการเมืองด้วยความที่เขาเป็น activist เนี่ย หลังจากเรียนจบในปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับเขาก็เลย เอ่อไปทำงานเป็นบก.ให้กับนิตยสารหัว ฝั่งซ้ายนี่ ซ้ายคนดูแต่ขวาเราหลังจากที่เขาเรียนจบนะครับในปี หนึ่งเก้าหกสาม เนี่ยด้วยความที่เขาสนใจการเมืองเป็น activist เนี่ย เพราะฉะนั้นแน่นอนเขาก็ฝักใฝ่ทางฝ่ายซ้ายนะเขาก็ไปเป็นบก.ให้กับ นิตยสาร Contemporary View เนาะ ที่พูดถึงเชิงการเมืองแล้วเขาก็เขียนกวีลงในนิตยสารเล่มนั้นด้วยโดยที่เขาใช้นามปากกานะครับชื่ออากิระยูซุกิ Nakahira เนี่ยเขาก็ทำงานในด้านกวีเนี่ยครับในเชิง เอ่อ activist เนี่ยอยู่ห้าปีนะ เขาก็เริ่มสนใจการถ่ายภาพมากขึ้นเอ่อมีการชักชวนให้ก่อตั้งกลุ่ม Provoke จุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ตรงที่ Nakahira เนี่ยเขาไปเห็นงานของเอโกะโฮเซนะซึ่ง เราเคยทำไว้แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้เอโกะโฮเซเนี่ยเขาเป็นช่างภาพเรียกได้ว่า New Wave เหมือนกันแต่ว่าเป็น New Wave ใน gen ที่หนึ่งเลย Post War หลังจากที่จบสงครามโลกเนี่ย เขาเรียกว่า anti เอ่อต่อต้านวัฒนธรรมตะวันตกเป็นกลุ่มแรกโดยใช้ภาพถ่ายซึ่งแนวทางเนี่ยใหม่มากในยุคนั้นนะเป็นงานทดลองถ้าเกิดเทียบกับทางอเมริกาก็อาจจะแบบแมนเรย์หรืออะไรเงี้ย experimental แต่ว่า Provoke เนี่ยมันเป็นกลุ่ม New Wave gen ที่สองหลังจากที่ Nakahira เห็นงานของเอโกะเขาก็มีแรงบันดาลใจในการถ่ายภาพโดยที่มีไดโดะโมริยาม่าเป็นเพื่อนนะครับที่คอย training ในการถ่ายภาพของเขา ทีนี้พอเขาเริ่มมีฝีมือที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยคนที่ชักชวนให้เกิดกลุ่ม Provoke เนี่ยนะครับก็คือโคจิทากินะครับนี่คือกลุ่มแรกเลยโคจิทากิกับ Nakahira เนี่ยถือว่าเป็นต้นตอแรกๆของ Provoke เลยแล้วคนอื่นก็ค่อยๆรวมตัวกันมาจุดสำคัญของกลุ่ม Provoke เนี่ยก็คือการจัดนิทรรศการนะครับที่ชื่อว่า A Century Japanese Photography นะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกแปด นี่คือจุดกำเนิดของ Provoke เลย การจัดครั้งนี้เนี่ยทำให้การรวมตัวเนี่ยมันชัดเจนขึ้น หลังจากงานนี้เนี่ยมันก็มีการตีพิมพ์ Provoke เล่มที่หนึ่งขึ้นมาก็คือรวบรวมผลงานของในกลุ่มเนี่ยขึ้นมาซึ่งใน Provoke เล่มแรกเนี่ยนะครับก็จะมีงานของอ่ะโคจิเองงานของ Nakahira แล้วก็มีรวบรวมกลุ่มเพิ่มเติมก็มีทาคาฮิโกะโอคาดะนะครับ รวมกันเป็นกลุ่ม Provoke กลุ่มแรกแล้วก็ตีพิมพ์ Provoke เล่มที่หนึ่งขึ้นมาจะเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนวัฒนธรรมการถ่ายภาพของญี่ปุ่นไปตลอดกาลเลย <laughs> จนถึงทุกวันนี้เรียกว่าเป็นจุด turning point ถ้าไม่มี Provoke เนี่ย งานภาพถ่ายของญี่ปุ่นก็จะไม่ได้มีแบบนี้จุดสำคัญเนี่ยของงานถ่ายภาพของญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าหลัง post war เนี่ยมันเป็นการต่อต้านวัฒนธรรมที่เข้ามาแทรกแซงวัฒนธรรมตะวันตกเพราะฉะนั้นการต่อต้านเนี่ยมันก็คือการเก็บเกี่ยวเอาภาพของการใช้ชีวิตผู้คนหรือเราเรียกมันว่า documents นั่นเอง มันก็เหมือนทางอเมริกันมันก็อย่างที่บอกว่ามันย้อนแย้งมากในขณะที่คุณต่อต้านโลกตะวันตกแต่ว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยได้รับวัฒนธรรมอเมริกันมาเยอะมากใช่ไหม ในในสมัยเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปมันก็จะเป็นยุคที่ Walker Evans อะไรเงี้ยพูดถึง documentary เหมือนกัน เพราะฉะนั้นงาน documents เนี่ยมันก็ถูกนำเข้ามาสู่กลุ่มในญี่ปุ่นด้วยก็อย่างที่รู้กัน Provogue เล่มที่สองนะครับก็เป็นการเข้ามาของไดโดะโมริยาม่าซึ่งทำให้ Provogue เล่มที่สองเนี่ยก็เรียกว่าโด่งดังที่สุดนะ ว่าไดโดะก็เป็นเรียกว่า mass ที่สุดของกลุ่มแต่จุดสำคัญที่จะพูดถึงตรงนี้เนี่ยไดโดะเนี่ยมา shape ให้กลุ่มของ Provogue มันชัดมากๆเลยจริงๆแล้วเขาก็มีรูปร่างประมาณหนึ่งอยู่แล้วหมายถึงว่าเป็นสไตล์ของ Provogue เองเราเรียกว่า Arbor Broke นะครับ Arbor Broke เนี่ยคืออะไรสไตล์ที่เราเห็นกันอยู่มันไม่ชัดเจนมันหลุดโฟกัสมันอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปดูคลิปที่เราพูดถึงไดโดะเนี่ยไดโดะได้รับแรงบันดาลใจจากวิลเลียมเคนเห็นไหมคือมันได้รับอิทธิพลมาจากทางอเมริกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไดโดะก็เอาวิธีนี้มาใช้ซึ่งจริงๆแล้วใน Provogue กันเองเนี่ยก็ใช้วิธีประมาณอย่างนี้อยู่แล้วรวมไปถึง Nakahira ด้วย Nakahira เองเนี่ยก็ใช้วิธี Arbor Broke เช่นกันในกลุ่มเนี่ยเรียกว่ารวมตัวกันแล้วใช้ทิศทางแบบนี้อย่างชัดเจนแล้วก็อย่างที่รู้กันพอ Provogue เล่มที่สามถูกตีพิมพ์แล้วเป็นการหยุดนิตยสารเล่มนี้แต่ว่าผลงานของทั้งกลุ่มนี้ก็ยังดำเนินต่อไปในช่วงยุคต้นทศวรรษที่เจ็ดสิบเนี่ยนะครับ Nakahira เนี่ยเขาก็ได้ตีพิมพ์ photobook เล่มแรกของเขาชื่อ For a Language to Come เล่มนี้เนี่ย มันมีสไตล์ของ Nakahira อย่างชัดเจน Nakahira เนี่ยจะไม่ใช่คนที่หวือหวาอย่างคนอื่นถึงแม้ว่าจะใช้วิธี Arbor Broke เนี่ยแต่ว่าในการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งและเรียบเรียกได้ว่างานเนี้ยหลายๆคนบอกว่ามันเป็นงาน masterpiece ของเขาเลยคือมันชัดเจนในตัวตนแล้วมันยังเป็นการเล่าเรียกว่าเป็นการบันทึกวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอย่างชัดเจนในช่วงช่วงหลังของยุค หกสิบ ไปจนถึงช่วงต้นของทศวรรษที่ เจ็ดสิบ มาตินพานะครับช่างภาพแมกนัมในตำนานที่ทุกคนรู้จักกันดี เขาเป็นคนที่เก็บ photobook เรียกว่าอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้เนาะเขาได้ทำงานกับแกรี่แบดเจอร์ในโปรเจกต์ที่จะรวบรวม Photobook ทั่วโลกที่ดีที่สุด เพื่อที่จะเอามาเก็บไว้เป็นการเรียกว่าเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของโลก เพราะฉะนั้นทุกเล่มที่มันถูกเอามาเก็บไว้เนี่ยมันเป็นเล่มที่บันทึกเอาเศษเสี้ยวของเรื่องราวในสังคม ซึ่ง Nakahira เนี่ยถูกเลือกเอามาทาคาฮิโกะโอคาดะนะครับ ช่างภาพหนึ่งในกลุ่มโพโวกเนี่ยเขาได้ทำงานร่วมกับทางปารีสให้จัดงานนิทรรศการที่เป็นของกลุ่มโพโวกขึ้นมา ซึ่งแน่นอนเขาก็ชวน Nakahira เนี่ยมาทำโปรเจกต์นี้ ซึ่งมันน่าสนใจมาก Nakahira เนี่ยแทนที่จะเอางานที่เขาทำเอาไว้แล้วเนี่ยเอามาแสดง เขาคิดใหม่หมดเลย เขาใช้วิธีเดินทางไปที่ปารีสแล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับ ในจังหวะที่ไปถึงปารีสเนี่ยถ่ายเยอะมากถ่ายวันหนึ่งเนี่ยที่เขาเดินไปเขาถ่ายวันละสองร้อยใบ เพื่อที่จะคัดรูปออกมาแล้วก็เอามาจัดแสดง ความเจ๋งของมันอย่างหนึ่งก็คือ งานเนี่ยมันจะถูกเพิ่มไปทุกวันทุกวันที่แสดง สมมุติเราไปวันแรกก็มีงานเซตนี้ใช่ไหมพอวันที่สองมาอีกมันก็จะมีเพิ่มมาอีก วันที่สามมีเพิ่มมาอีก วันที่สี่มีเพิ่มมาอีก เขาจะใช้วิธีนี้ มันเป็นการบ่งบอกตัวตนของงานของ Nakahira ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นณจุดนี้ งานของ Nakahira เนี่ยมันเหมือนการ observe สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ปารีสเนี่ยเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขา การใช้ชีวิตผู้คนรอบด้านรอบตัวสิ่งเล็กๆน้อยๆ บางอย่างเนี่ยเรามองข้ามไป แต่ Nakahira เนี่ยเขามองว่าเป็นสิ่งสำคัญและน่าสนใจสำหรับเขา งานที่จัดอันเนี้ยเรียกว่างานปารีสบิเนเล่นะครับ เป็นครั้งที่เจ็ดถูกจัดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งในการทำงานของตัว Nakahira เอง ในเชิงของ Provoke เนี่ยก็เรียกว่าน่าสนใจด้วย แต่ว่าจุดสำคัญที่เรียกว่าทำให้ Nakahira เนี่ยค้นพบตัวเองด้วยก็คือเขาเริ่มตีตัวออกห่างสไตล์ของ Provoke ไองานที่เขาทำอันนี้นะครับ เราเรียกงานชิ้นนี้ว่า Circulation Date Place Events นะครับ เป็นงานที่เรียกว่าสำคัญชิ้นหนึ่งของ Nakahira อย่างที่บอกแล้วว่าพอหลังจากงาน Circulation เนี่ยมันทำให้ Nakahira ค้นพบตัวเองว่าตัวเขาเองไม่ได้เหมาะกับสไตล์ Art Baroque ที่ทำกันมา มันไม่ได้เป็นตัวเขาสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยมันทำให้เขาเริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่เขา ความชัดเจนมันมากขึ้น ความชัดเจนที่มากขึ้นคืออะไร ความชัดเจนที่มากขึ้นคือเขามีความสงบนิ่งในงาน แล้วก็ เจาะไปในสิ่งที่มันเล็กน้อยมากๆกลุ่ม Provoke เองเนี่ยเขาค่อนข้างจะเรียกว่า protect สไตล์ Art Baroque อยู่เหมือนกันไม่ให้มันล่วงล้ำไปสู่ความเป็น commercial แต่มันก็รั่วไหลไปสู่ความเป็น commercial อยู่แล้วเพราะว่ามันมันน่าสนใจอะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ Nakahira เนี่ยก็ป่วยเพราะว่าเขากินยากดประสาทเข้าไปเยอะมาก จนกระทั่งเรียกว่าป่วยจนล้มแล้วก็กลายเป็นโรคมีปัญหาทางจิต แล้วก็ความทรงจำหาย เออความทรงจำความทรงจำบางอย่างหายที่สำคัญกว่านั้นคือมันทำให้เขาเนี่ยไปเอางานทั้งหมดของเขาเองเนี่ยไปเผา เผาทิ้งหมดเลย เหลือแต่งานเดียวก็คืองาน circulation เท่านั้นเองนอกนั้นคือโดนเผาหมดเลย แต่แม้ว่าเขาจะสูญเสียความทรงจำมันเหมือนกับว่าเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราคิดว่าเขาอาจจะตั้งใจก็ได้นะในการที่จะทำลายในดั้งเดิมของเขาแล้วเขาเริ่มค้นพบว่างานที่แท้จริงของเขาคืออะไรตั้งแต่ circulation อาจจะเป็นการตั้งใจเก็บก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาฟื้นฟูความทรงจำของเขาโดยการเดินถ่ายรูปทุกวันเขาไปที่โอกินาวานะครับเพื่อรักษาตัวด้วยแล้วก็ถ่ายภาพไปด้วย ซึ่งเขารักษาตัวอยู่หลายปีมันทำให้เขาได้ถ่ายงานมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็เดินทางไปเรื่อยๆด้วย จากโอกินาวาก็ไปแบบหมู่เกาะต่างๆเช่นหมู่เกาะโอมามิแล้วก็โตคาระแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังเดินทางไกลออกไปเรื่อยๆข้ามประเทศไปสู่ฮ่องกงมาเก๊าสิงคโปร์อะไรอย่างนี้เลยเพื่อที่จะถ่ายภาพ แล้วมันยิ่งทำให้ตัวตนของเขาเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะสิ่งหนึ่งที่ งานของ Nakahira ไม่ได้ทิ้งไป นอกจากการที่เขาเก็บรายละเอียดของสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเนี่ยไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเนี่ยมันเป็นเศษเสี้ยวของโครงสร้างทางการเมืองในแต่ละที่ด้วยนะมันเหมือนที่เขาเคยเป็น activist นั่นแหละเขาสนใจโครงสร้างทางการเมืองในแต่ละที่ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมองงานของ Nakahira ให้ลึกลงไปเนี่ยเราจะเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างของในแต่ละที่ที่เขาไปเรมาสุดะแล้วก็พริชาร์ดนะครับนักวิจารณ์ภาพถ่ายประวัติศาสตร์เขาได้พูดถึงงานของ Nakahira ว่ามันเป็นการบันทึกเรื่องราวของเอเชียตะวันออกที่เชื่อมโยงกับญี่ปุ่นนะครับในช่วงยุคสงครามเย็นแล้วก็ทำให้เห็นการเติบโตของประเทศโลกที่สามในเอเชียด้วยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็รักษาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับด้วยการถ่ายภาพเขาใช้เวลาในการเยียวยารักษาตัวเองอยู่นานนะแล้วก็ พร้อมกันนั้นเนี่ยก็เป็นการพัฒนาการถ่ายภาพของเขาไปด้วยในขณะที่ป่วย งานภาพถ่ายของ Nakahira เนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนไปแบบปลิดทิ้งแล้วเลยจากชิ้นงานที่ชื่อว่า Wild and Illustrated Botanical Dictionary นะครับเป็นเซตงานที่เขาสร้างขึ้นมา โดยที่มันเป็นภาพสีทั้งหมดอย่างตรงมาตรงไปเลย ตรงมาตรงไปยังไงตรงมาตรงไปคือเห็นอะไรก็ถ่ายไปแบบนั้นซึ่งจุดนี้เนี่ยมันทำให้เขาหลุดไปจากความเป็น Provogue ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเรายังเห็นงานของไดโดะเราก็จะรู้ใช่ไหมไดโดะเนี่ยก็เรียกว่ายังเป็นอาร์เบอร์โบกอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่มันไม่ได้มีการผิดการถูกนะเพียงแต่ว่า Nakahira เนี่ยเขาค้นพบสิ่งนี้เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์มันไม่ใช่เป็นอะไรที่ต้องสร้างความทรงจำไม่ใช่อะไรที่จะต้อง abstract ไม่ใช่อะไรที่จะต้อง conceptual อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตรงมาตรงไปมากเห็นอะไรก็ถ่ายออกไปแบบนั้นเก็บมันเป็นแบบนั้น เหมือนเก็บ document อะเหมือนเก็บเอกสารเขาเรียกภาพถ่ายของเขาเนี่ยวิธีการถ่ายของเขาเนี่ยว่าคิริเก้ซึ่งมันแปลว่าการฟื้นฟูตัวเองด้วยการค้นพบตัวเองหลังจากการรวบรวมงาน Wild and Illustrated Botanical Dictionary เนี่ยนะครับก็เอามาถูกตีพิมพ์เป็น photobook ที่ชื่อว่า Overflow นะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซึ่งเล่มนี้แหละเป็นเล่มที่สำคัญมากๆเลยเล่มหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ Overflow เนี่ยมันก็คือการรวบรวมเอางานที่เขาตีพิมพ์อยู่แล้วเรื่อยๆนะสมัยก่อนเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะมีนิตยสารที่ชื่อว่า Asahi Journal นะเขาก็ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี หกเก้าถึงเจ็ดสี่ ตัวเขาเองเนี่ยนับวันเนี่ยก็ยิ่งป่วยมากขึ้นนะปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยอยู่ๆที่เขากินเลี้ยงกับเพื่อนนะครับเขาก็วูบไปเลยมีอาการของ ความทรงจำเลอะเลือนหนักเข้าไปอีกแต่เขาก็ไม่หยุดที่จะทำงาน เราก็จะรู้สึกว่าดูเขาป่วยมากแบบดูไม่น่าอยู่นานใช่ไหม ปรากฏว่า เขายังทำงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะ แล้วเขาก็เสียชีวิตลงในปี สองพันสิบห้า นะครับรวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เรียกว่าก็อายุยืนกว่าที่คิดนะถึงแม้ว่าเขาจะป่วยอยู่ยาวนานมากก็ตามก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานของ Takuma Nakahira นะครับช่างภาพสำคัญคนหนึ่งของกลุ่มโพโวกก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดจอยสมัครเป็น Membership นะครับช่วยเหลือให้เราได้ทำงานต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม